ขอสวัสดีนะครับผมสจ.ประหยัดและสันกลางนะครับที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม้จังหวัดลำปางนะครับปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมไม้ในจังหวัดลำปางซึ่งทำอุตสาหกรรมไม้แปรรูปและก็ผลิตภัณฑ์ไม้ในจังหวัดลำปางมาเป็นเวลา 40-50 ปีนะครับนับตั้งแต่สมัยอังกฤษมาเอาไม้บ้านเราก็หลักร้อยปีแต่ว่าทางสมาคมไม้จังหวัดลำปางได้มองเห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมไม้ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของจังหวัดลำปาง สมาคมไม้จังหวัดลำปางของเราได้เริ่มก่อตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า 20 ปีแล้วซึ่งเป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการในจังหวัดลำปางได้คำนึงถึงว่าถ้าเราจะประกอบการอุตสาหกรรมไม้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคเราจึงได้จัดตั้งรวมกลุ่มเพื่อคำนึงถึงการใช้วัตถุดิบเรื่องไม้ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อรวมกลุ่มผู้ประกอบการไม้ที่จะใช้วัตถุดิบตรงนี้แล้วเรามาทำสมาคมเพื่อให้ทุกคนได้สำนึกในการใช้วัตถุดิบอย่างเกิดความคุ้มค่านะครับ ทั้งหมดโรงใหญ่ๆมี10กว่าโรงโรงเล็กๆ150โรงแล้วก็โรงปานกลาง50โรงห้างฉัตรจะมีโรงงานไม้ที่แปรรูปส่งออกเช่นโรงงานไม้ยางพาราโรงงานทำโต๊ะเฟอร์นิเจอร์จามจุรีเขตอำเภอเมืองก็เป็นโรงงานไม้ที่ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักในการส่งออกและตอบสนองความต้องการของลูกค้าในการตกแต่งบ้านนะครับส่วนที่ท่านเห็นของฝากที่เป็นรูปแกะสลักไม้แกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆหรือสัตว์ตัวใหญ่ๆที่เราเห็นในงานโชว์ต่างๆนั้นอันนี้มาจากบ้านหลุกสืบทอดมรดกจากปู่ย่าตายายสู่ลูกหลานถ้าท่านสนใจเข้าพาเข้าไปดูบ้านหลุกนะฮะหลังจากเลิกเรียนไปแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนเขาจะมานั่งแกะไม้เป็นม้าเป็นกระต่ายเป็นเต่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นมรดกตกทอดเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ถ่ายทอดลูกหลานคืออยู่กับตรงนี้มาเป็นหลายสิบปีส่วนอำเภอเมืองที่ผมเรียนไปตะกี้ก็ใช้ไม้สักที่มาจากอปหรือไม้สักที่ปลูกในที่ดินของตนเอง50กว่าปีนี่ก็สามารถมาทำพวกโต๊ะเก้าอี้เตียงโซฟาตู้เสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดที่ทำในจังหวัดลำปาง ไม้ในลำปางถือว่าเป็นไม้เกรดดีจากที่ผ่านมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วอุตสาหกรรมไม้สักในจังหวัดลำปางสามารถทำเศรษฐกิจให้กับเมืองลำปางปี 1,800 ล้าน หลังจากเศรษฐกิจเริ่มซบเซามาหลายๆโรงก็ได้เปลี่ยนหรือว่าหยุดกิจการไปเมื่อเจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับ จังหวัดลำปางเรามีผลิตภัณฑ์ไม้เช่นโต๊ะที่ผมนั่งนี้ก็ไปทางยุโรป เยอรมันนะครับโต๊ะที่เป็นรูปแบบของไม้จามจุรีแผ่นใหญ่โต๊ะเรียนโต๊ะนั่งในร้านอาหารเก้าอี้ที่ทำจากฝีมือชาวบ้านที่เราเห็นในสวนจตุจักรหรือในต่างจังหวัดที่เป็นไม้ช้ำฉาอันนี้มาจากจังหวัดลำปางทั้งนั้นนะครับส่วนผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกท่านอาจจะเห็นด้านหลังของผมตรงนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น kitchenware ที่ใช้บนโต๊ะอาหารพวกถ้วยโถโอชามสลัด bowl ทางยุโรปเขานิยมใช้อันนี้เป็นการส่งออกของบริษัทใหญ่ๆเป็น10กว่าโรงในจังหวัดลำปางที่ส่งออก วัตถุดิบที่จะนำมาเข้าในกระบวนการผลิตจะต้องเป็นการผ่านในเรื่องของการอบความชื้นให้ได้ความชื้นเหลือที่ 12 ถึงจะนำมาผลิตส่งลูกค้าได้ ทุกวันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมไม้ยังร่วมกับของทสจ.จังหวัดลำปางทำโครงการปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อให้มีไม้ใช้มีวัตถุดิบเตรียมไว้ในอนาคตอีก 50 ปีข้างหน้าเพราะว่าอุตสาหกรรมไม้เป็นอุตสาหกรรมที่สามารถวนเวียนวัตถุดิบได้ดีประมาณ 50 กว่าปีนี้ก็สามารถได้นำไม้เหล่านี้มาเป็นผลิตภัณฑ์หมุนเวียนได้ ถ้าทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เล็งเห็นความสำคัญในการสร้างอาชีพสร้างอุตสาหกรรมไม้ตรงนี้ก็อยากจะฝากว่างบประมาณในการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ทำโครงการสีเขียวและก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพในจังหวัดลำปาง ตอนนี้พี่น้องทางภาคอุตสาหกรรมก็ประสบปัญหาในเรื่องของการตลาดจริงๆแล้วผมก็อยากฝากว่าสินค้าในจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความต้องการของต่างประเทศเช่นอเมริกายุโรปทางประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นที่มีความต้องการสินค้าเหล่านี้เราจะทำอย่างไรให้ผู้บริโภคหรือนักธุรกิจได้เห็นสินค้าที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเราก็ได้ยินคำว่าอีคอมเมิร์ซมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็คงจะใช้การขายระบบออนไลน์แล้วก็ให้ลูกค้าได้เข้าถึงอันนี้ก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการที่เราจะพัฒนาคนของเราตัวนี้ก็เป็นช่องทางที่สำคัญในอนาคตที่เราจะต้องมีการผลักดันอย่างจริงจังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับหน่วยงานทีมงานที่ให้โอกาสทางสมาคมไม้ได้มาพูดคุยเรื่องความเป็นมาของสมาคมไม้แล้วก็สินค้าที่ดีๆของจังหวัดลำปางเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมไม้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลายๆเรื่องแล้วก็สร้างเศรษฐกิจลำปางให้ดีขึ้นก็ต้องขอขอบคุณ อนาคตเรากำลังมองกลุ่มที่มีศักยภาพมีกำลังซื้อก็กลุ่มตะวันออกกลาง ตรงนี้ก็อยากจะเปิดตลาดใหม่ แล้วกลุ่มของประเทศจีน ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดที่น่าสนใจที่เราอยากจะไปทำตลาด ประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจที่อนาคตอยากจะทำตลาดตรงนี้ให้เป็นชิ้นเป็นอันให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ นอกเหนือจากที่เราเคยทำทางยุโรปมา ก็อยากจะเปลี่ยนกลุ่มตลาดใหม่มาทางนี้บ้าง ก็น่าจะทำให้สินค้าเราได้กระจายไปทั่วโลกนะครับ ขอบคุณครับ